ธรรมชาติที่งดงาม ความอุดมสมบูรณ์ หล่อหลอมวิถีชีวิต วิถีชุมชนชาวประมงทะเลสาบสงขลา ให้รู้จักอนุรักษ์หมุนเวียนธรรมชาติ เป็นประโยชน์แก่สิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตนานาชนิด รวมถึงปลาขี้ตัง ปลาขี้ตัง ราชินีที่ปกครองทะเลสาบสงขลา สัตว์เศรษฐกิจของชาวประมงตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพทำประมงพื้นบ้าน จับกุ้งหอยปูปลานานาชนิด รวมถึงราชินีแห่งทะเลสาบสงขลานี่อย่าง ปลาขี้ตัง ปลาขี้ตังเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่รับความนิยมจากผู้บริโภค สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ปลาขี้ตังที่นี่มีรสชาติอร่อย แตกต่างจากที่อื่น เพราะอาศัยอยู่ในน้ำทะเลสามน้ำที่มีการหมุนเวียนของน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม ทำให้มีราคาสูงกว่าที่อื่นอย่างมาก เพราะความต่างของน้ำทะเล
เนื่องด้วยทะเลสาบสงขลาเนี่ยคะเป็นระบบนิเวศที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะ ก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำที่แตกต่างก็คือว่าที่เนี่ยจะประกอบไปด้วยสภาวะน้ำจืด น้ำเค็ม และก็น้ำกร่อย ซึ่งจะเป็นแหล่งที่น้ำจืดเนี่ยพัดผสมมารวมกันกับน้ำเค็ม ซึ่งจะเกิดเป็นสภาวะน้ำกร่อย ซึ่งแหล่งน้ำเนี่ยค่ะทะเลสาบสงขลาแห่งนี้ก็คือว่าจะมีสภาวะน้ำกร่อยเนี่ยค่อนข้างนาน ซึ่งเป็นแหล่งที่เหมาะสมสำหรับอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนหลาย ๆ ชนิด รวมถึงปลาขี้ตังด้วยค่ะ
ปลาขี้ตังนะคะเป็นปลาเศรษฐกิจของชาวประมงพื้นบ้านในทะเลสาบสงขลาค่ะนะคะเพราะว่าเป็นปลาที่มีรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็เนื้อนิ่มนะคะแล้วก็มีไขมันสูงนะคะโดยเฉพาะกลุ่มไขมันที่เป็นไขมันดีอย่างเช่นโอเมก้าสามโอเมก้าหกอย่างนี้นะคะก็คล้ายๆกับปลาทะเลนะคะ
ชาวประมงทะเลสาบสงขลาให้ความสำคัญแก่การดูแลรักษาระบบนิเวศในป่าชายเลน เพราะมีส่วนสำคัญอย่างมากกับระบบนิเวศในทะเลสาบสงขลา เพราะเป็นสถานที่อนุบาลปลาทุกชนิด รวมถึงราชินีน้อยอย่างปลาขี้ตังที่จะเติบโตเป็นราชินีปกครองทะเลสาบสงขลา สร้างรายได้เป็นจำนวนมากให้แก่ชาวบ้านและชาวประมง ป่าชายเลนจึงเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้ปลาขี้ตังสามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์เป็นจำนวนมากตลอดทั้งปี
ระบบนิเวศของป่าชายเลนนี่มีความสำคัญที่สุดเลย กับเลสาบสงขลาคือแต่ว่าขาดป่าชายเลนนี้ก็คือเลสาบสงขลาก็ต่างกับว่าเป็นบ่อหน่วยนึงแต่ว่าไม่มีปลาไม่มีอะไรเลยชาวประมงหากินในทะเลสาบสงขลานี่มีวิธีที่ว่าจับปลาขี้ตังก็ก็ไปตั้มเป็นกองกองสังกองน้ำไปแล้วก็ก็ใจเป็นกัดล้อม
วิธีในการจับปลาขี้ตัง ชาวประมงจะออกล่าในช่วงกลางคืน เพราะเป็นเวลาที่ปลาขี้ตังจะหลับจะไม่ตื่นตัวและว่ายน้ำหนี ทำให้ชาวประมงนิยมล่าในช่วงกลางคืนเป็นหลัก ซึ่งมีหลากหลายวิธี เช่นการตั้งอวนดักปลา ดำน้ำยิงปลา หรือวิธีต่างๆ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้จะเป็นไฟฉายคาดหัว ที่มีไว้ส่องดูปลาในน้ำ และสามารถมองเห็นในเวลากลางคืน โดยหลังจากจับปลาขี้ตังมาได้ ชาวประมงจะรีบนำไปขาย หรือนำไปประกอบอาหารโดยเร็ว เพราะปลาขี้ตังราคาจะสูงที่สุดเมื่อยังเป็นๆอยู่
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาไปทำแกงส้มค่ะ แล้วก็มีต้มขมิ้นด้วย แต่ที่จริงแล้วปลาขี้ตังก็ทำได้หลากหลาย ปลาขี้ตังที่นี่เป็นปลาที่ขึ้นชื่อว่าอร่อย เนื้อแน่นกว่าที่อื่นนะคะ เหมือนที่สุราษฎร์ก็จะมีปลาขี้ตังเยอะแต่ปลาขี้ตังที่นู่นก็จะไม่ได้มีลักษณะที่เหมือนกับที่นี่อะค่ะ
ชาวประมงและชาวบ้านร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา สนับสนุนวิถีชุมชน วิถีธรรมชาติ อนุรักษ์พันธุ์ปลา เพาะพันธุ์ปลาคืนสู่ธรรมชาติ ร่วม หนึ่งหมื่น ชีวิต ได้แก่ ปลาขี้ตัง ปลากระพง และอื่น เพื่อต้องการเสริมสร้างระบบนิเวศ ให้กระตุ้นการหมุนเวียนของธรรมชาติ ฟื้นฟูพันธุ์ปลานานาชนิด ให้เราได้มีปลาขี้ตังกินกันอย่างไม่ขาดปาก
พื้นที่ตรงนี้ที่ใช้ในการที่จะปล่อยพันธุ์ปลาเนี่ยที่ได้ดำเนินการไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งอนุบาล นะครับซึ่งจะสามารถที่จะช่วยในการที่จะฟื้นฟูจำนวนพันธุ์ปลาช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศนะครับฟื้นฟูปริมาณสัตว์น้ำในพื้นที่เพราะว่าทะเลสาบสงขลาเนี่ยก็มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารของปลาเนี่ยได้แล้วก็สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของพี่น้องชาวสิงหนครแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงได้ต่อไปครับ
พันธุ์ปลาในธรรมชาตินะคะ ที่นำมาปล่อยครั้งนี้จะไปเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในธรรมชาตินะคะ ถ้าโชคดีหน่อยก็อยู่ได้ออกลูกออกหลานแล้วก็จะเพิ่มในอนาคตนะคะ จะเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับทะเลสาบสงขลาของเราโดยเฉพาะในบริเวณใกล้เคียงบ้านปลาหมายเลขเก้าอย่างนี้ค่ะ
วิถีชีวิตของคนในชุมชนทะเลสาบสงขลา ที่นี่ปลาขี้ตังมีความสำคัญแก่ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมทะเลสาบสงขลาอย่างมาก รวมถึงสร้างทั้งรายได้และเป็นอาหารที่แสนอร่อยในทุกครัวเรือนของคนในชุมชน วิถีชีวิต วิถีชุมชนของคนในทะเลสาบสงขลา หมุนเวียนและอนุรักษ์คืนความอุดมสมบูรณ์ สร้างชื่อเสียงและสร้างชีวิตที่ดีให้แก่คนในชุมชน สร้างธรรมชาติที่มั่นคงให้แก่ระบบนิเวศ จากนี้สืบไป